เขายายดาเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนหัวใจหลักของคนที่นี่ เขาก็ให้ทั้งอากาศ น้ำ อาหาร แล้วก็มีอาชีพให้ชาวบ้าน มีชีวิต มีความอุดมสมบูรณ์ ลูกหลานทุกคนได้กลับมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
ทะเลเนี่ยเหมือนอู่ข้าวอู่น้ำชาวประมงทุกคนน่ะรักและหวงแหนระบบทรัพยากรสัตว์น้ำในทะเล และก็ธรรมชาติใต้ท้องทะเล ทุกคนมีหน้าที่ดูแลเหมือนกันหมดเนี่ยความภาคภูมิใจในสิ่งที่ผมทำ
เราเคยผ่านวิกฤตกันมาไง เกิดภัยแล้ง ป่าไม้ถูกตัด ถูกทำลาย คือชาวบ้านอะไม่อยากไปเจออะไอ้วิกฤตเดิมๆอะไอ้สภาพเดิมๆที่เราได้เจอกันนะเนาะ ว่าป่ามันมีแต่ความแห้งแล้ง ไม่มีต้นไม้อะไรสักต้น
ทุกคนทำไมถึงต้องทุ่มเทดูแลทรัพยากรทางทะเลเนี่ยเพราะว่าเมื่อแต่ก่อนอ่ะมันเกิดเขาเรียกว่าวิกฤตทรัพยากรใต้ท้องทะเลเนี่ยมันเกือบหมดออกไปแล้วไปไกลไม่ได้สัตว์ทะเลกลับมาก็ไม่มีเงินก็ขาดทุนหมดกำลังใจเพราะว่าลงทุนต่อไม่ไหวบางคนถึงก็จอดเรือทิ้งไว้ก่อนกะรอว่าให้ทรัพยากรมันดีออกไปเป็นยามกันมั่งไปทำงานก่อสร้างเขาเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้ว อาชีพทำไม่ได้ ตายเป็นสวนๆ เขาไม่มีน้ำอ่ะ น้ำกินน้ำใช้ก็ไม่มี คือธรรมชาติมันหายไป ต้นไม้หาย หายไปพร้อมกับความแห้งแล้ง คือเราได้เห็น SCG ที่ลำปางเขาทำฝายที่นั่น เราก็อยากได้ต้นแบบของเขาอะมาใช้กับที่นี่บ้าง บริบทไม่เหมือนกันแต่บ้านเราเป็นอย่างเงี้ย หาต้นทุน หาปราชญ์ชาวบ้าน เอาองค์ความรู้ต่างๆของ เอส ซี จี ซี ด้วยมารวมกันว่าทำฝายยังไงที่ลำรางบ้านเราอะถึงน้ำมันจะอยู่ได้ เรามีฝายทดน้ำ เรามีธนาคารน้ำใต้ดิน เราทำฝายเสร็จเรียบร้อยแล้วข้างบนเนี่ย เราลงมาทำธนาคารน้ำใต้ดินข้างล่าง ทำฝายทดน้ำในลำคลอง ฝายทดน้ำในลำคลองเนี่ยมันมาจากการที่เราทำวิจัยน้ำกับ เอส ซี จี ซี เรามีการทำวิจัยน้ำเพื่ออนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานเป็นสมบัติ มีการตั้งมาตรการสองสร้างสองเก็บ ก็คือสร้างคนสร้างกติกาเก็บน้ำเก็บข้อมูลเนาะ เขาถือว่าเป็นระเบียบเป็นกติกาการใช้ร่วมกัน
ร่วมทำกับ SCGC ในโครงการบ้านปลาให้ปลากลับคืนถิ่นมีการพูดคุยกันอันดับแรกที่จะทำเลยคือเราเอาท่อส่งไปวิจัยก่อนเราทิ้งลงไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดผลกระทบต่อระบบนิเวศทางทะเลไหมกับน้ำไหมพอผลจากห้องแลบออกมาเนี่ยมันไม่มีผลแล้วก็เริ่มทำหลังแรกพอทิ้งไปเสร็จปุ๊บทีนี้โหปลาเข้ามาแล้วผมก็ทิ้งอีกผมทิ้งได้ทั้งหมดห้าสิบหลังทีนี้ทรัพยากรทั้งปูม้าทั้งปลาทั้งอะไรเต็มไปหมดเลย
ปัจจุบันนี้เรามีน้ำกินน้ำใช้ มีชีวิต มีความอุดมสมบูรณ์ มีป่า มีสิงสาราสัตว์ กับอาชีพกับชาวบ้านที่มีแต่รอยยิ้ม มีชีวิตที่ดีอยู่ในผืนป่าที่มันอุดมสมบูรณ์ อากาศดี ชีวิตดี ลูกหลานทุกคนได้กลับมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
เมื่อตัวบ้านปลาเนี่ยมันขยายกว้างขึ้นมันมีที่อาศัยมากขึ้นเนี่ยความหลากหลายของสัตว์ทะเลเนี่ยมันก็กลับมาเนี่ยความภาคภูมิใจในสิ่งที่ผมทำ
ของทุกอย่างมันต้องทำอย่างต่อเนื่องนะ แล้วทุกคนจะรู้ว่ามันทำได้จริง
ถ้าเราตั้งใจทำปุ๊บมันเห็นผลทุกอย่างแล้วก็เราก็จะต้องดูแลรักษามันไว้เราฟื้นฟูอย่างเดียวมันไม่เพียงพอแต่เราต้องรักษาให้มันคงอยู่ให้มันยั่งยืนนะครับ